นกแก้วแอฟริกันเกรย์ตัวสีเทาหางสีแดงคล้ายๆนกพิราบโปรดแจ้งที่ 095 706 1636 ตัวสีเทาหางสีแดงคล้ายๆนกพิราบโปรดแจ้งที่ 095 706 1636 06 1636 ท่านใดพบเห็นนกแก้วแอฟริกันเกรย์ตัวสี
เจ้าของผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ท่านใดพบเห็นนกแก้วแอฟริกันเกรย์ตัวสีเทาแอฟริกันเกรย์ตัวสีเทาหางสีแดง
น่าจะเป็น
1636 ท่านใดพบเห็น นกแก้วแอฟริกันเกรย์ตัวสีเทาหางสีแดงคล้ายๆนกพิราบโปรดแจ้งที่ 095 706 1636 ท่านใดพบเห็นนกแก้วแอฟริกันเกรย์ตัวสีเทาหางสีแดง
หน่อย
ตัวสีเทา
คือเขามาจ้างเราประกาศตามหาเหรอครับ
ใช่ใช่มันใช่
เป็น อ๋อเป็นนกอะไรครับ
เป็นอะไรนกแก้วเปล่าเนี่ย
อ๋อเป็นนกแก้วตามนี้เลยนะ
ตามนี้เลยตามนี้เลยตามนี้เลย
อ๋อจ้างเขาจ้างแล้วอะไร
เขาจ้างวิ่งนะ
ครับ
วันละ900
หัว900คือ แห่ตามอำเภอเนี่ยนะในอำเภอนะ
ตาม ทั่วไปที่เขาว่าเบาะแสว่าจะนกจะมาแต่เขาว่าคิดว่าจะมาทางนี้แล้วก็วันนี้มาแล้วก็เจอ
อ๋อ ครับ
เมื่อวานนี้เขาบอกว่านกมันเกาะอยู่ที่ตึกเนี่ยตรงนั้นเนี่ยแล้วเขา
อ๋อ อ๋อ
เรียกแล้วมันไม่ลงมา
ไม่ลงมา
ไม่ลงมา
แล้วเจ้าของเขาอยู่ที่ไหนครับ
ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนลูกชายเขาติดต่อลูกชายผมว่าวิ่งแกลูกชาย
อ๋อ
ธรรมดารถลูกชายจะวิ่งคันสีฟ้าแต่ว่าลูกชายก็ไปวิ่ง
ครับ
อะไรพัทยา
แต่เราก็วิ่งไปตามอำเภอในตัวเมืองเนี่ยนะ
เขารถใหม่ ในตัวเมืองนี่แหละ
อ๋อ
เขาก็มีเบาะแสเพราะว่าจะมีคนมีเบาะแสว่าเจออะไรเงี้ยก็จะให้รถไฟวิ่ง
อ๋อแต่ใครเจอก็ให้10,000
แต่เมื่อวาน ใช่
โอเคครับ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละรายละเอียดก็
ตามนี้เลยนะ
คงจะตามนี้นะตามนี้แหละ